สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับการเรียนออนไลน์วิชาดนตรีสากลกับครูกุ้ง ข้างบ้านครูเขาซ่อมปรับปรุงบ้านค่ะ ครูได้ยินเสียงตอกตะปูทั้งวันเลย ช่างไม้คงเก่งน่าดูเลยนะคะ เพราะถ้าไม่ระวังคงได้รับบาดเจ็บแน่เลย วันนี้เรามาร้องเพลงและทำท่าตอกตะปูกันดีกว่าค่ะ ชื่อเพลงตอกตะปู ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักตัวโน้ตและจังหวะเพลงนี้กันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นี่คือจังหวะปานกลางนะคะ ไม่ช้า และไม่เร็ว เหมือนกับจังหวะเดินของนักเรียน ภาพเป็นแบบนี้นะคะ ออกเสียงทา นี่คือจังหวะเร็วนะคะ เหมือนกับจังหวะวิ่งของนักเรียน ภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ออกเสียง ทิทิ ภาพนี้มีทาหลายตัวเลยค่ะ ออกเสียงจังหวะว่า ทา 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 คราวนี้เรามาดูภาพนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทาหายไปหนึ่งตัว สัญลักษณ์นี้เรียกว่าเสียงเงียบนะคะ เป็นการหยุดเสียงต่างๆ เราจะใช้เสียง แทนเสียงเงียบนะคะ ครูจะทำให้ดูนะคะ ทา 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 ภาพนี้เสียงจังหวะเป็นอย่างไรคะ ครูเฉลยนะคะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ 1 2 3 เริ่ม ทา ทา เราเอาสองภาพมาต่อกันให้เป็นจังหวะต่อเนื่องกันไป เสียงจังหวะจะเป็นอย่างไรคะ ครูเฉลยนะคะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ 1 2 3 เริ่ม ทา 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 เรามาใส่คำร้องเพลงนี้ลงไปในจังหวะนี้กันนะคะ ให้นักเรียนพูดเป็นจังหวะตามครูนะคะ 1 2 3 เริ่ม ตอก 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 ตะ ปู คราวนี้เรามาร้องเพลงนี้และเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ
ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกไม่ดู มือจึงเจ็บ ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกต้องดู มือไไม่เจ็บ ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกไม่ดู มือจึงเจ็บ ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกต้องดู มือไม่เจ็บ
ถ้าเต้นเพลงนี้สนุกใช่ไหมล่ะคะ อย่าเต้นคนเดียวนะคะ ชวนคนในครอบครัวมาร้องและเต้นไปด้วยกันนะคะ จะได้เป็นครอบครัวอารมณ์ดีแต่มีความสุข แล้วพบกับครูกุ้งในคลิปวิชาดนตรีในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
เพลง ตอกตะปู
ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกไม่ดู มือจึงเจ็บ ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกต้องดู มือไม่เจ็บ ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกไม่ดู มือจึงเจ็บ ตอก ตอก ตอกตะปู ตอกต้องดู มือไม่เจ็บ โด โด โดเรมี โดโซมี เรเรโด โด โด โดเรมี โดโซมี เรมีโด